ในปัจจุบันการรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปอย่างมาก นักเรียนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีความสามารถหลากหลายในการเรียนรู้ การเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเทคโนโลยีคลาวด์สื่อดิจิทัล AI และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อสร้างบัณฑิตให้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิชาชีพด้านการสื่อสาร จึงได้จัดทำการหลักสูตรใหม่ หลักสูตรปริญญาตรีสาขาสื่อดิจิทัลและเทคโนโลยีนานาชาติ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนด้วยภาษาอังกฤษ จุดเด่นสำคัญของหลักสูตร ส่งเสริมให้บัณฑิตมีกระบวนการคิดที่สร้างสรรค์ โดยการปลูกฝังให้มีความมั่นใจในการออกแบบ ให้ความสำคัญกับการคิดเชิงออกแบบ และมีกระบวนการแก้ปัญหาเชิงกลยุทธ์ การฝึกอบรมขั้นพื้นฐาน การส่งเสริมทักษะด้านสื่อและเทคโนโลยีขั้นพื้นฐาน สาขาวิชาสื่อสาร ฝึกฝนให้มีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการวางแผน การถ่ายภาพ การตัดต่อ และวิชาเอกอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับสื่อภาพยนตร์ โทรทัศน์ในรูปแบบพื้นฐาน และในรูปแบบที่ทันสมัยกับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีในปัจจุบัน เทคโนโลยีดิจิทัล การผสมผสานระหว่างการประยุกต์ใช้ AI การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ การใช้กล้องถ่ายทางอากาศ การตลาดดิจิทัล และนวัตกรรมสื่อ การปฏิบัติแบบบูรณาการ การรวบรวมประสบการณ์จากการฝึกปฏิบัติจริงเกี่ยวกับวิชาชีพด้านการสื่อสารอย่างเต็มรูปแบบด้วยการดำเนินโครงการแบบบูรณาการ การเรียนรู้เกี่ยวกับสาขาวิชาชีพอื่น นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจ เช่น การแพทย์ สังคม การบริหาร จิตวิทยา สิ่งแวดล้อม เป็นต้น ยินดีต้อนรับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรปริญญาตรีสาขาสื่อดิจิทัลและเทคโนโลยีนานาชาติ